สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่อัพ patch มานะครับก็มีบั๊กเกิดขึ้นนะก็คือบั๊ก buggy ล่องหนนั่นเองนะครับหรือว่าคนล่องหนบนรถ buggy นะนี่ครับนี่ก็คือวิธีทำบั๊กนะทำบั๊กเสร็จนะครับมันจะลอยอยู่อย่างนี้แต่ว่าศัตรูจะไม่เห็นคนเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการแก้บั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพิสูจน์ว่าบั๊กนี้ถูกแก้เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราต้องพิสูจน์ว่าเขาแก้บั๊กแล้วจริง ๆ หรือเปล่านะ สำหรับโหมดนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นโหมดที่เล่นสนุกมากๆนะครับถ้าไม่มีบั๊กแล้วก็ไม่มีโปรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับว่าบั๊กที่เขาว่าแก้แล้วมันแก้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็คือเอารถมาชนรถไฟฟ้านะครับหรือว่ารถ บี ที เอส นะ ดูนะครับว่ามันจะเป็นบั๊กหรือเปล่านะไม่เป็นนะครับมันชนแล้วก็เด้งออกมาแบบนี้เลยนะครับ สรุปว่าแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เล่นในโหมดนี้สนุกขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีบั๊กเลยนะ ถามว่ามีโปรไหมมันก็มีเหมือนเดิมนะครับโปรนี้แก้ไม่หายจริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันแก้เสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรืออาจจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบหนึ่งนะ รอรถไฟฟ้าจอดก่อนนะครับ รถชนนะอาจระเบิดได้นะครับ รอรถไฟออกนะครับ โอเค ก็ถือว่าแก้บั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบั๊กล่องหนบน buggy นะเราก็สามารถเล่นเกมได้สนุกขึ้นนะครับไม่มีบั๊กนี้แล้วนะ และก็อีกบั๊กหนึ่งนะครับที่เขาเพิ่งแก้ไปนะก็คือบั๊กรถเทสลานั่นเองนะครับ ซึ่งบั๊กนี้นะมีผลต่อการเล่นมากๆนะครับ จากที่ผมลองขับดูนะครับ เสียงรถมันก็ยังเบาอยู่นะมันไม่ได้แบบดังขึ้นมากนะครับมันดังขึ้นกว่าเดิมแค่นิดเดียวจริงๆนะครับสำหรับเสียงของรถเทสลานะครับที่เขาปรับมาใหม่นะก็คือแก้บั๊กนะครับ แล้วก็ปรับเสียงให้ได้ยินไกลกว่าเดิมนะครับก่อนหน้านี้คือไม่ได้ยินเลยนะครับเห็นแค่รูปรถสีแดงๆขึ้นบนแมปแค่นั้นนะครับไม่ได้ยินเสียงเลยนะตอนนี้เขาก็แก้ให้ได้ยินเสียงแล้วนะครับ หรือใครลองเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วน ไอ ดี ที่ใช้งานบั๊กนะครับหรือว่าใช้ประโยชน์จากบั๊กส่วนใหญ่เขาจะไม่แบนนะครับเนื่องจากเป็นความผิดพลาดของตัวเกมเขาเลยอนุโลมให้นะสำหรับ ไอ ดี ไหนที่ไม่โดนแบนจากการใช้บั๊กนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปของโปรแกรมช่วยเล่นกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับโปรเดลฟาสก็เริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับก็คือรถวิ่งเร็วหรือว่ารถบินนั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคนดูนะ นี่ครับมันบินอย่างนี้นะ เนี่ยอันนี้ก็ตายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับสำหรับโปรแกรมช่วยเล่นแบบนี้นะครับช่วงนี้มันระบาดอย่างกับโควิดเลยนะครับเนื่องจากเป็นช่วงที่เก็บแรงนะสำหรับใครที่ไปเจอโปรแบบนี้นะครับก็ใช้หลักการเดียวกันกับโควิดเลยนะครับก็คือต้องกักตัวอยู่ในบ้านอย่างเดียวนะครับถ้าออกจากบ้านนี้ก็คือตายห่าเลยนะครับ มีวิธีเดียวที่จะรอดก็คือกักตัวอยู่ในบ้านเท่านั้นนะครับ ยิ่งเป็นการเก็บแรงในโหมดดูโอยิ่งมีโอกาสเจอเยอะนะครับเนื่องจากมันมีพวกขยะนะครับใช้โปรมาแบกในการเก็บคอนนะ เมื่อกี้ยิงแม็กเดียวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับคือแบบ ใช้โปรเพื่ออะไรวะอย่างคนต่อไปนี้น่าจะเป็นการนอนเก็บแรงอยู่ในบ้านนะครับนี่ครับนอนนิ่งๆมายิงถึงที่นะครับสำหรับใครที่นอนแคมป์นิ่งๆอยู่ในบ้านนะครับแล้วอยู่ๆมีคนมายิงนะครับอันดับแรกก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าอาจจะเป็นโปรแกรมช่วยเล่นก็เป็นได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขยับหรือไม่ได้เปิดตำแหน่งนะครับแล้วอยู่ๆก็วิ่งแบบมาจิ้มยิงเลยนะอย่างเมื่อกี้นะ สำหรับใครที่เจอโปรแบบนี้แล้วไม่ยอมกักตัวนะครับตายนะครับ อยู่โล่งๆมันยิงหมดเลยนะครับ อยู่ในบ้านอย่างเดียวถึงจะรอดนะสำหรับโปรประเภทนี้นะครับถือว่าระบาดเยอะนะในช่วงนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ในคลิปนี้โดนแบนไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนทายกันว่าสองคนนี้คนไหนใช้โปรหรือว่าเขาไม่ได้ใช้โปรทั้งสองคนนะครับจะให้ทุกคนสังเกตพฤติกรรมการเล่นของเขานะครับ สำหรับใครมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับแล้วก็จะมีเฉลยอยู่ท้ายคลิปนะครับว่าเขาโปรหรือไม่โปรนะ โอเค นี่ก็คือเฉลยนะครับ ทั้งสอง ไอ ดี เมื่อกี้ก็คือใช้โปรทั้งสอง ไอ ดี เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูเพื่อนเขาสักนิดนึงนะครับ ทุกคนดูนะครับ โดนแบนหมดเลยนะครับ เหมือนกับว่าเขาพากัน ใช้โปรนะครับ หรือว่าตีโปรนั่นเองนะ โปรทั้งตี้นะครับ ส่วนเพื่อนคนที่เล่นกับเขาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นคนนี้นะ นี่ครับคนนี้ก็โดนแบนไปเหมือนกันนะครับ โดนแบนคู่นั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ โปรทั้งคู่นะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับการขึ้นสโคปแล้วเล็งทะลุกำแพงแล้วลากออกไปยิงศัตรูเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ โปรแกรมช่วยเล่นจะชอบใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าถามว่าคนธรรมดาจะโดนแบนไหมถ้าทำแบบนี้นะครับ ก็คือไม่โดนนะครับ เพราะว่าเขาจะดูได้หลายช็อตรวมกันนะ สำหรับ ไอ ดี นี้น่าจะเป็นโปรตัวขาวหรือเปล่า ก็คือลดแรงดีดแล้วก็มองทะลุนะครับ ยิงไม่โดนเลยนะ นี่ครับ เพิ่งยิงโดนเมื่อกี้เองนะ มีการโดดลงจากบ้านแล้ววิ่งดิ่งไปยิงด้วยนะครับ น่าจะเห็นศัตรูนะ สำหรับคนที่ใช้โปรแบบนี้นะครับ บอกเลยมันไม่มีตาดำนะไอ้พวกนี้ก็คือโปรตาขาวหรือว่าโปรตัวขาวนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่มันจะยิงไม่ค่อยโดนนะ ถึงแม้ว่ามันมีโปรลดแรงดีดก็ตามนะครับ ฝีมือมันยังกากอยู่ดีนะครับ ยิงระยะไกลนี่โคตรนิ่งเลยนะครับ เพราะว่ามีโปรลดแรงดีดนั่นเองนะ ดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะ ลากสโคปตามตัวศัตรูนะครับ รู้ตำแหน่งตลอดเลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดสังเกตหนึ่งนะครับ ในการดูว่าเขาใช้โปรจริงหรือเปล่านะครับ มันจะไม่เล็งซ้ายหรือเล็งขวาของก้อนหินนะ มันจะเล็งตามตัวศัตรูตลอดนะครับ คนที่ใช้โปรส่วนใหญ่นะครับ มันจะโง่นะ มันไม่กล้าเข้าชาร์จนะครับ ดูนะ เห็นศัตรูนะครับ แต่ไม่กล้าเข้าชาร์จนะ วิ่งไปยิงก็จบแล้วนะ ขึ้น scope เห็นศัตรูนะครับ ขึ้น scope มองศัตรูเล่นๆนะ ดูดิ ไม่อายใครเลยนะครับ
Two thousand years later.
มีการยิงดักด้วยนะครับ รู้ตลอดเลยนะว่าศัตรูจะโผล่ด้านไหนนะครับ ดูนะครับว่าเขาจะชาร์จศัตรูสำเร็จหรือไม่นะครับ เรียบร้อยนะ ระยะประชิดนึกว่าจะเก่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ